มะเขือเทศจากสวนนะคะ ของเรามัน มันมีเยอะเกินเรากินไม่ทันนะคะ แล้วก็ เอามาแปรรูปนะจ๊ะ ทำเป็นซอสเนาะ นี่ค่ะ ความหนืดก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะทำซอสมะเขือเทศนะคะ เราก็จะต้มแล้วก็บี้บี้บี้ให้เขาแบบ เอ่อ แตกนะคะ นี่ พอเราเคี่ยวไปให้มันละเอียดแล้วนะคะ แล้วเราก็จะไปกรองนะคะ กรองแล้วก็จะเอาน้ำมาเคี่ยว ทำซอสอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เราก็จะเอามากรองนะคะ กรองเอาแต่น้ำแบบนี้นะคะ เอาแต่น้ำซอสแบบนี้นะคะ ส่วนเนื้อที่เหลือเราก็จะเอาไปทำน้ำพริกนะคะ น้ำเราก็จะมาทำซอสมะเขือเทศ เอาไว้ใส่ สปาเกตตี้ พิซซ่า ผัดไทย ใส่ก๋วยเตี๋ยวอะไรได้หมดนะคะ นี่ทำซอสแบบ ปรุง ปรุงสำเร็จนะคะ ซอสมะเขือเทศปรุงสำเร็จ นี่นะคะ เราจะได้ซอสแบบนี้นะคะ น้ำซอส เราจะไปเคี่ยวปรุงเครื่องนะคะ ปรุงเป็นปรุงรสสำเร็จนะคะ อันนี้เนื้อเราจะเอาไว้ ทำน้ำพริกนะคะ น้ำพริกมะเขือเทศ นี่เราจะไปเคี่ยวต่อนะคะ เราจะเพิ่มมะเขือเทศเพียวเลแล้วก็ปาปริก้าลงไปนะคะ นี่เราจะใส่ลงไปเลย เพิ่มรสชาตินะคะ สีสัน นี่นะคะ ซอส เอ่อ พริกแล้วก็มะเขือเทศเพียวเลนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป ประมาณหนึ่งทัพพีนะคะ น้ำตาลอ้อยนะคะ ประมาณนี้ ใส่เกลือ เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็กวนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วก็เคี่ยว เคี่ยวให้ให้เขาแบบ น้ำข้นๆนะคะ เติมน้ำส้มสายชูไปนิดหน่อยนะคะ ประมาณสองช้อน ซอสมะเขือเทศปรุงเครื่องนะคะ สำเร็จนะคะ เราจะเอาไปใส่ยำ ใส่ผัดหมี่ ทำเป็นซอสพิซซ่า ทำเป็นน้ำยำอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่ก๋วยเตี๋ยว ใส่ผัดอะไรก็ได้นะคะ ใส่ได้ทุกอย่างเลย อันนี้เราจะปรุงสำเร็จแล้วนะคะ รสชาติเราก็ปรุงตามชอบเลย เปรี้ยวๆหวานๆ เค็มนิดๆ อันนี้ซอสสารพัดนึกนะคะ ซอสสารพัดนึก จะใส่อะไรก็ได้ตามใจนะคะ ใส่ผัดเปรี้ยวหวาน กินกับก๋วยเตี๋ยวราดก๋วยเตี๋ยวนี่ก็อร่อยนะคะนี่ ใส่ต้มใส่แกง อันนี้มะเขือเทศจากสวนนะคะ ของเรามัน มันมีเยอะเกินเรากินไม่ทันนะคะ แล้วก็ เอามาแปรรูปนะจ๊ะทำเป็นซอสเนาะ นี่ค่ะ ความหนืดก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เรากรองเอาแต่น้ำนะคะ เนื้อเราก็ไม่ทิ้งนะคะ เนื้อเราเราก็จะเอาไปทำน้ำพริก เป็นน้ำพริกผัดนะคะ น้ำพริกผัดมะเขือเทศ หรือว่าจะทำเป็นน้ำพริกปลาร้าก็ได้นะคะ เนื้อทำได้เหมือนกัน เสร็จแล้วนะคะ รอให้เย็นแล้วก็เก็บใส่ขวดโหลได้เลย ใส่กระปุกใส่ขวดอะไรไว้นะคะ ใส่ตู้เย็นเนาะ นี่นะคะ แล้วก็จะมาใส่กระปุกเลย ซอสมะเขือเทศอเนกประสงค์ สารพัดประโยชน์นะคะ ทำได้หลายเมนูเลย นี่นะคะ แล้วก็จะได้หนึ่งกระปุกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เราจะปิดฝาไว้รอให้เย็นนะคะ แล้วก็จะเก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะ